สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่การ อธิษฐานอวยพรประเทศไทย 40 วันครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เราจะเข้าสู่การอธิษฐานอวยพรประเทศไทยด้วยกันนะครับ ก็ให้เราจะเข้ามาแสวงหาพระเจ้านมัสการพระเจ้าด้วยกันก่อนที่จะเริ่มต้นการอธิษฐานด้วยกันนะครับ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าสักครู่นึงครับ ให้เราใช้เวลากับพระองค์ขอการ ชำระซึ่งมาจากพระเจ้า ขอการ อวยพระพรของพระองค์ลงมาเทลงมาเหนือชีวิตของเรา ให้เราเป็นเหมือนแท่นบูชาที่สะอาดและบริสุทธิ์ มีชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ให้เสียงสรรเสริญที่เราจะร้องทูลต่อพระองค์ จะเป็นเสียงที่ พอพระทัยพระเจ้า ให้คำร้องทูลของพระองค์ที่เรามีต่อพระองค์นั้นจะเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ เอเมนและขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร ให้ชีวิตของเราจะ ใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้น ในตลอด 40 วันข้างหน้านี้เราจะเห็นการสถิตของพระองค์ การอวยพรของพระองค์ การฟื้นฟูของพระองค์ได้ลงมายังชีวิตของเรา ลงมายังครอบครัวของเรา และมายังคริสตจักรและประเทศไทยของเรา เมลายทานต่อพระเจ้าด้วยกัน ขอการสถิตของพระเจ้าการเคลื่อนไหวของพระเจ้าการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าได้เทลงมาในชีวิตของเรา ให้เราเป็นดังแท่นบูชาเป็นดังเครื่องบูชาที่พอพระทัยพระองค์ เอเมนเราสรรเสริญพระองค์เราสรรเสริญพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพร เราฝากเวลาต่อไปในการสถิตของพระเจ้าการทรงนำพระองค์ เอเมน
ข้าเข้ามา ต่อหน้าบัลลังก์ของพระบิดา ด้วยพระเมตตา ข้าเข้ามาหาพระองค์ ข้าถ่อมกายลงแทบเบื้องพระบาทนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณข้าร้องทูลต่อพระองค์
ข้าเข้ามา
ข้าเข้ามา ต่อหน้าบัลลังก์ของพระบิดา ด้วยพระเมตตา ข้าเข้ามาหาพระองค์ ข้าถ่อมกายลงแทบเบื้องพระบาทนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณข้าร้องทูลต่อพระองค์
ให้เสียงสรรเสริญของเรา
ให้เสียงสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระ ทัยพระองค์ ให้แท่นบูชาแห่งนี้เป็นของพระองค์ผู้เดียว ด้วยวิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการพระองค์
ที่กางเขน
ที่กางเขนทรงสิ้นพระชนม์เป็นเครื่องบูชา ทรงไถ่เรามาจากหนทางแห่งความตาย
ไม่มีสิ่งใด
ไม่มีสิ่งใด ที่ข้าจะมอบตอบแทนพระองค์ นอกจากชีวิตและเสียงสรรเสริญพระองค์
ให้เสียงสรรเสริญ
เสียงสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัยพระองค์ ให้แท่นบูชาแห่งนี้เป็นของพระองค์ผู้เดียว ด้วยวิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการพระ
ให้เสียงสรรเสริญ
ให้เสียงสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัยพระองค์ให้แท่นบูชาแห่งนี้เป็นของพระองค์ผู้เดียว ด้วยวิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการพระองค์ขอมอบวางทั้งสิ้นที่มี ต่อหน้าพระพักตร์ขององค์ราชา ทุกสิ่งในชีวิตของข้าทุกความใฝ่ฝันความปรารถนา
ขอมอบวาง
ขอมอบวางทั้งสิ้นที่มี ต่อหน้าพระพักตร์ขององค์ราชา ทุกสิ่งในชีวิตของข้าทุกความใฝ่ฝันความปรารถนา
ขอไฟของพระองค์
ขอไฟพระองค์เทลงมาชำระข้าให้บริสุทธิ์ ทั้งกายและจิตวิญญาณเมื่อข้าสรรเสริญ เสียงสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัยพระองค์ ให้แท่นบูชาแห่งนี้เป็นของพระองค์ผู้เดียว ด้วยวิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการ
ให้เสียงสรรเสริญพระองค์
เสียงสรรเสริญเป็นเครื่องบูชา ที่พอพระทัย
ถวายชีวิต
ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัยพระองค์ให้แท่นบูชาแห่งนี้เป็นของพระองค์ผู้เดียว ด้วยวิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการ
เสียงสรรเสริญพระองค์
เสียงสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย
ถวายชีวิตของเรา
ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัยพระองค์ให้แท่นบูชาแห่งนี้เป็นของพระองค์ผู้เดียว ด้วยวิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการพระองค์ เมื่อข้ายกชูมือสู่สวรรค์ ขอพระองค์ทรงสัมพันธ์ โปรดประทานความเชื่อยิ่งใหญ่ ให้ข้ามั่นใจพระสัญญา จะเพ่งมองดูที่ผาผา ขอให้ข้าได้รู้จัก ความอัศจรรย์ความรักยิ่งใหญ่ ก็เติมให้เต็มหัวใจ ด้วยไฟของพระองค์ เปิดดวงตา ขอให้ข้าได้เห็นพระองค์พระเจ้าผู้อัศจรรย์
คำสรรเสริญเป็นของพระองค์
คำสรรเสริญเป็นของพระองค์ เปิดดวงใจ
ข้าจะยอม
ข้าจะยอมทำตามพระทัยให้ข้าได้ยินเสียง ทุกวันเดินเคียงข้าตามพระองค์
เปิดดวงตาของเรา
เปิดดวงตา ขอให้ข้าได้เห็นพระองค์พระเจ้าผู้อัศจรรย์
คำสรรเสริญเป็นของพระองค์
สรรเสริญเป็นของพระองค์ เปิดดวงใจ
ข้าจะยอมทำตาม
ข้าจะยอมทำตามพระทัยให้ข้าได้ยินเสียง ทุกวันเดินเคียงข้าตามพระองค์ เมื่อข้ายกชูมือสู่สวรรค์ ขอพระองค์ทรงสัมพันธ์ โปรดประทานความเชื่อยิ่งใหญ่ ให้ข้ามั่นใจพ พระสัญญา จะเพ่งมองดูที่ผาผา ขอให้ข้าได้รู้จัก ความอัศจรรย์ความรักที่ใหญ่โปรดเติมให้เต็มหัวใจ ยกชูมือสู่สวรรค์ ขอพระองค์ทรงสัมผัส โปรดประทานความเชื่อยิ่งใหญ่ ให้ข้ามั่นใจพระสัญญาอาจจะเพ่งมองดูที่ผาผา ขอให้ข้าได้รู้จัก ความอัศจรรย์ความรักที่ใหญ่โปรดเติมให้เต็มหัวใจ ด้วยไฟของพระองค์
ให้เราร้องด้วยความเชื่ออีกครั้งหนึ่ง ขอพระเจ้าเปิดดวงตาของเรา
เปิดดวงตา ขอให้ข้าได้เห็นพระองค์พระเจ้าผู้อัศจรรย์
คำสรรเสริญ
คำสรรเสริญเป็นของพระองค์ เปิดดวงใจ
และข้าจะยอมทำตาม
ข้าจะยอมทำตามพระทัยให้ข้าได้ยินเสียง ทุกวันเดินเคียง ข้างตามพระองค์
เมื่อข้ายกมือ
เมื่อข้ายกชูมือสู่สวรรค์ ขอพระองค์ทรงสัมผัส โปรดประทานความเชื่อยิ่งใหญ่ ให้ข้ามั่นใจพระสัญญาข้าจะเพ่งมองดูที่ผาผา ขอให้ข้าได้รู้จัก ความอัศจรรย์ความรักยิ่งใหญ่โปรดเติมให้เต็มหัวใจ เมื่อข้ายกชูมือสู่สวรรค์ ขอพระองค์ทรงสัมผัส โปรดประทานความเชื่อยิ่งใหญ่ ให้ข้ามั่นใจพระสัญญาข้าจะเพ่งมองดูที่ผาผา ขอให้ข้าได้รู้จัก ความอัศจรรย์ความรักยิ่งใหญ่โปรดเติมให้เต็มหัวใจ เมื่อข้ายกชูมือสู่สวรรค์ ขอพระองค์ทรงสัมผัส โปรดประทานความเชื่อยิ่งใหญ่ ให้ข้ามั่นใจพระสัญญาข้าจะเพ่งมองดูที่ผาผา ขอให้ข้าได้รู้จัก ความอัศจรรย์ความรักยิ่งใหญ่โปรดเติมให้เต็มหัวใจ ด้วยไฟของพระองค์ ความอัศจรรย์ความรักยิ่งใหญ่โปรดเติมให้เต็มหัวใจ ด้วยไฟของพระองค์
ความอัศจรรย์พระองค์
ความอัศจ รย์ความรักยิ่งใหญ่โปรดเติมให้เต็มหัวใจ ด้วยไฟของพระองค์
ไฟของพระองค์
ด้วยไฟของพระองค์
ไฟของพระองค์ไฟของพระองค์
ด้วยไฟของพระองค์
ด้วยไฟของพระองค์ ให้เรานมัสการพระองค์ด้วยเสรีภาพในพระวิญญาณ
ของพระองค์
ด้วยเพลงจากใจเพลงบทใหม่ โอ้แม้เราอาจจะอยู่ลำพังแต่พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเราในเช้านี้ในตลอดทั้งวันนี้ ด้วยไฟของพระองค์
ด้วยไฟของพระองค์
ไฟของพระองค์ไฟแห่งการสถิตของพระเจ้า
ด้วยไฟ
ไฟแห่งการเจิมของพระองค์ ไฟแห่งการรักษาพระเจ้า ด้วยไฟของพระองค์ ด้วยไฟของพระองค์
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 ด้วยไฟของ
ด้วยไฟของพระองค์
ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ